งานอีกด้านหนึ่งซึ่งอยากจะรายงานนะครับก็คืองานทางด้านพลังงานครับ เนื่องจากว่ามีการประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานนะครับในช่วงของวันพฤหัสบดีนะครับแล้วก็บังเอิญว่าเมื่อช่วง ที่ผมเข้ามาใหม่ๆนะครับได้ให้โจทย์กับทางกระทรวงพลังงานและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับว่า ทำอย่างไรที่จะให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนี่ยครับทุกครัวเรือนเนี่ยมีไฟฟ้าใช้นะครับให้ไปสำรวจว่าที่ไหนบ้างนะครับที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ก็ปรากฏครับว่าในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับคืออยู่ในความรับผิดชอบของการไฟฟ้านครหลวงนั้นเนี่ยครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็จะมีเฉพาะพี่น้องประชาชนเนี่ยครับที่ไม่มีเลขบ้านนะครับหรืออยู่ในที่ซึ่งก็เป็นการบุกรุกนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยทางหน่วยงานก็คงไม่สามารถที่จะ เข้าไปรับรองในเรื่องของการที่จะต่อไฟให้ใช้เป็นทางการได้นะครับแต่ว่าสำหรับครัวเรือน ที่ไม่ได้อยู่ในข่ายนี้นะครับพูดง่ายๆก็คือมีเลขบ้านถูกต้องทุกอย่างนั้นเนี่ยครับเหลืออยู่เพียงนิดเดียวครับก็จะดำเนินการให้เสร็จสิ้นนะครับภายในปีหน้า ส่วนพี่น้องในต่างจังหวัดนะครับ ก็ปรากฏว่าจะแบ่งเป็นสองกลุ่มครับ ประมาณ เก้าหมื่น ครัวเรือนนะครับซึ่งยังไม่มีไฟใช้ครับแต่ว่าการที่จะลงทุนพาดสายไฟไปให้ใช้นะมีค่าใช้จ่ายต่อครัวเรือนไม่ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับตรงนี้ได้ให้ทางการไฟฟ้า ทำแผนแล้วครับแล้วก็ยืนยันว่าภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คือไม่เกิน สอง ปีจากนี้ไปนะครับ เก้าหมื่น ครัวเรือนนี้ก็จะมีไฟฟ้าใช้อย่างแน่นอน จะตกค้างอยู่อีกประมาณเกือบ สี่หมื่น สี่หมื่น ครัวเรือนครับ ที่อาจจะอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลมากๆนะครับทำให้ถ้าหากว่ามีการต่อไฟไปเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายสูงกว่า ห้าหมื่น บาทต่อครัวเรือนนะครับตรงนี้สิ่งที่ทางคณะกรรมการพลังงานนโยบายพลังงานได้ให้เป็นนโยบายไปก็คือจะให้ไปเปรียบเทียบครับว่าการดำเนินการตามแนวทางนี้กับการที่จะมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ใช้พลังงานหมุนเวียนนะครับเหมือนกับที่เราได้เริ่มต้นในโครงการนำร่องในบนเกาะนะครับอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย อาจจะเป็นการใช้ การโรงไฟฟ้าของชุมชนเองอาจจะเป็นในเรื่องของ พลังงาน ที่มาจากชีวมวลหรือจะเป็นแสงอาทิตย์ให้ไปเปรียบเทียบต้นทุนต่างๆนะครับแล้วก็ดูว่าค่าไฟนะครับจะสามารถช่วยเหลือกันได้อย่างไรนะครับเป้าหมายก็เช่นเดียวกันครับว่าในที่สุดแล้ว สี่หมื่น ครัวเรือนนี้ก็จะเป็นครัวเรือนที่มีไฟฟ้าใช้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นที่จะตกค้างหลังจากที่เราทำนโยบายนี้แล้วเนี่ยก็จะเป็นเพียงเฉพาะกรณีที่มีการบุกรุกหรือมีข้อพิพาทในเรื่องของที่ดินนะครับแต่ว่าชุมชนที่เป็นชุมชนเก่าแก่อย่างเช่นชุมชนมอร์แกนนะครับซึ่งมีปัญหาอยู่ในขณะนี้ที่ภูเก็ตเนี่ยก็ได้ให้ไปดูเป็นพิเศษครับว่าจะมีแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างไรเพราะว่าอยู่กันมาหลายสิบปีก็ยังไม่มีไฟใช้นะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นแนวทางที่เราเดินหน้าผลักดันนะครับนอกเหนือจากปฏิบัติการไทยเข้มแข็งซึ่งกำลังจะไปแก้ไขปัญหาเรื่องแหล่งน้ำเรื่องถนนหนทางเรื่องรถไฟเรื่องโรงเรียนเรื่องสถานีอนามัยก็จะมีเรื่องนี้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นครับในช่วงวันอังคารพุธที่ผ่านมานั้นผมก็ได้เดินทางไปที่รัฐกาตาร์นะครับในตะวันออกกลาง ซึ่งเป็นการเดินทางไปยังตะวันออกกลางครั้งแรกนะครับแล้วก็เป็น ครั้งแรกที่มีผู้นำรัฐบาลของไทยนะครับไปเยือนรัฐกาตาร์หลังจากที่ได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตมาเกือบจะครบ สามสิบ ปีแล้วนะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าภูมิภาคตะวันออกกลางนั้นเนี่ยครับเป็นภูมิภาคซึ่งมีศักยภาพในการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงมากนะครับเพราะว่ามีรายได้จากเรื่องของน้ำมันจากเรื่องของแก๊สนะครับแม้ว่า จะเกิดปัญหาขึ้นที่ดูไบก็ตามนะครับแต่ว่าในรัฐกาตาร์และอีกหลายต่อหลายประเทศในภูมิภาคนั้นเนี่ยครับกำลังมีความเจริญเติบโตที่สูงมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ทางด้านการค้าการลงทุนมากขึ้นกับภูมิภาคต่างๆในเอเชียรวมทั้งในกลุ่มประเทศอาเซียนและประเทศไทยของเรานะครับการเดินทางไปครั้งนี้นะครับก็ได้เข้าเฝ้าเจ้าผู้ครองรัฐนะครับเข้าพบกับนายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการพบปะกับนักธุรกิจนะครับภาคเอกชนนะครับทั้งที่มาพบและก็ทั้งที่เป็นการไปร่วมในกิจกรรมต่างๆนะครับในช่วงของการรับประทานอาหารค่ำในวันที่สองนะครับที่ผมเดินทางไป ซึ่งทั้งหมดเนี่ยครับได้มีการพูดคุยในประเด็นสำคัญที่น่าสนใจนะครับประเด็นแรกก็คือว่า กาตาร์เองนั้นมีความต้องการที่จะมีความมั่นคงในเรื่องของอาหาร อาหารไทยนั้นมีชื่ออยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวไทยและรวมไปถึงขณะนี้เรื่องของผลไม้ก็เป็นที่นิยมนะครับของภูมิภาคนี้นะครับสิ่งที่เรากำลังไปดำเนินการในขณะนี้ก็คือว่าไปเจรจาในเรื่องของการที่จะมีศูนย์กระจายหรือจำหน่ายสินค้าของไทยนะครับซึ่งถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็จะทำให้การส่งออก สินค้าอาหารผลไม้ต่างๆเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนั้นครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีว่าทางรัฐกาตาร์เองก็ได้แสดงความจำนงที่จะมาช่วยในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของการเกษตรในประเทศไทยด้วย นะครับโดยโครงการที่ ได้มีการนำเสนอไปนะครับก็คือการจะไปช่วยเหลือพี่น้องใน ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเป็นการดำเนินการที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับที่พูดกันในขณะนี้ก็เป็นพูดถึงเรื่องของการ เลี้ยงสัตว์นะครับจะเป็นฟาร์มแพะฟาร์มแกะฟาร์มไก่นะครับซึ่งจะนำไปสู่การผลิตอาหารฮาลาลนะครับแล้วก็เข้าไปสู่ตลาดของตะวันออกกลางและตลาดอื่นๆนะครับในส่วนนี้ครับทาง ทางรัฐบาลของกาตาร์เองนะครับพร้อมที่จะมาให้การส่งเสริมสนับสนุนในส่วนนี้ด้วยเพราะฉะนั้น ในเรื่องของอาหารนั้นก็เป็นประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งนะครับที่ได้มีการพูดคุยแล้วก็ตกลงกันประเด็นที่สองก็คือว่า ขณะนี้ในกาตาร์เองนะครับผมเดินทางไปอยู่ที่นั่นประมาณวันครึ่ง มองไปที่ไหนก็มีแต่การก่อสร้างครับ เพราะว่าเศรษฐกิจและก็การพัฒนาในขณะนี้กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วมากความต้องการก็คือการที่จะมีบริษัทก่อสร้างนะครับที่เข้าไปรับงานในรัฐกาตาร์ซึ่งรัฐบาลไทยมีนโยบายอยู่แล้วในการที่จะสนับสนุนอุตสาหกรรมก่อสร้าง นะครับจริงๆแล้วอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยก็ได้เข้าไปที่กาตาร์ก่อนหน้านี้นะครับเคยไปก่อสร้างในส่วนของอาคารที่เกี่ยวข้องกับการจัดเอเชียนเกม และอาคารอื่นๆนะครับแม้กระทั่งที่ผมเดินทางไปดูที่สิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นเมืองการศึกษานะครับก็ได้พบว่าทางบริษัทของไทยก็เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับตรงนี้เนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันครับหนึ่งก็มีการคลี่คลายปัญหาซึ่งอาจจะมีอยู่บ้างในเรื่องของสัญญาในอดีตนะครับพร้อมๆกันไปนะครับขณะนี้ก็คือว่าจะเจรจาให้มีการส่งคนงานไทยเข้าไปได้เพิ่มขึ้นปัจจุบันมีอยู่หมื่นกว่าคนนะครับก็มีการตกลงกันนะครับคาดว่าปีหน้าก็จะสามารถที่จะเจรจาแล้วก็ตกลงในการที่จะขยายนะครับจำนวนคนงานที่เข้าไปนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันนั้นก็จะมีการส่งเสริมนะครับให้บริษัทก่อสร้างไทยซึ่งอาจจะได้นำไปไม่เพียงแต่เฉพาะคนงานนะครับอาจจะไปรวมไปถึงวัสดุก่อสร้างและอื่นๆนะครับที่จะเข้าไปทำงานทางด้านนี้ เรื่องที่สามที่ได้มีการพูดคุยกันนะครับก็คือในส่วนของกิจการพลังงานนะครับซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นปตท.หรือเครือซีเมนต์ไทยในขณะนี้ก็ได้เข้าไปร่วมมือนะครับกับกาตาร์ในการพัฒนาแหล่งพลังงานบ้างแล้วก็รวมไปถึงข้อเสนอของเขานะครับที่จะขายแก๊ส แอล เอ็น จี มาให้กับประเทศไทยด้วยนะครับซึ่งก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งซึ่งเราเปิดไว้นะครับในกรณีที่มีความจำเป็นที่จะต้อง ใช้นะครับ ความร่วมมือด้านต่อมาก็เป็นความร่วมมือที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเงินนะครับเพราะว่าขณะนี้นั้นกองทุนของกาตาร์เองก็เป็นกองทุนขนาดใหญ่นะครับมีเงินจำนวนมากและก็ต้องการที่จะหาแหล่งลงทุนที่มีผลตอบแทนที่ดีนะครับก่อนหน้านี้ก็มีคณะจากตลาดเงินตลาดทุนของไทยครับที่ได้เดินทางไปนะครับแต่ว่า ขณะนี้ก็จะมีการพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในเรื่องของการที่เราจะมีช่องทางในการรับการลงทุนตรงนี้รวมไปถึงพันธบัตรนะครับที่เป็นพันธบัตรอิสลามนะครับก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งธนาคารอิสลามกำลังพิจารณาอยู่แล้วก็คิดว่าถ้าสามารถดำเนินการตรงนี้ได้ก็จะสามารถดึงเงินลงทุนนะครับเข้ามาในรูปแบบต่างๆได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ นอกจากนั้นครับความร่วมมือทางด้านการศึกษาทางด้านวัฒนธรรมนะครับก็จะมีการดำเนินการเช่นเดียวกันนะครับผมมีโอกาสไปดูเรื่องของเมืองการศึกษานะครับซึ่ง เป็นการดึงเอามหาวิทยาลัยชั้นนำนะครับมาอยู่ในที่เดียวกันนะครับที่ที่กรุงโดฮานะครับผมก็ได้เสนอว่าความร่วมมือในเรื่องของการวิจัยก็ดีความร่วมมือในเรื่องของการศึกษาก็ดีเนี่ยน่าจะมีศักยภาพนะครับในการดำเนินการได้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายครับยังได้มีโอกาสไปเยี่ยม สถานีโทรทัศน์อัลจาซีรานะครับซึ่งถือว่าเป็นสถานีโทรทัศน์ที่เผยแพร่ข่าวสารต่างๆเนี่ยไปทั่วโลกนะครับมีโอกาสได้ให้สัมภาษณ์ ยาวเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อเป็นการทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการเมือง รวมไปถึงปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเพื่อความเข้าใจที่ดีทั้งของโลกมุสลิมแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ สามารถดูโทรทัศน์อัลจาซีราได้ทั่วโลกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางไปเป็นเวลาประมาณวันครึ่งนะครับก็ถือว่าได้ขยายความร่วมมือในทุกๆด้านแล้วก็จะเป็นการปูทางนะครับไปสู่การเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีระหว่าง ภูมิภาคของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับสำหรับงานทางด้านต่างประเทศนั้นในเดือน ธันวาคมนั้นผมก็คงจะมีกำหนดการที่จะไปร่วมประชุมที่โคเปนเฮเกนนะครับในเรื่องของปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คงจะไปดูในเรื่องของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ต่อไปครับว่าจะไปเชื่อมโยงกับภูมิภาคอื่นๆด้วยนะครับที่วางแผนเอาไว้ก็จะมีทั้งในส่วนของออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับแล้วก็ยุโรปนะครับที่จะต้องมีการเดินทางไปเพื่อเป็นการขยายตลาดขยายลู่ทางการค้าการลงทุนต่างๆนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นงานตลอดระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของการจัดงานเฉลิมพระเกียรตินั้นรัฐบาลก็จะได้เร่งงานทางด้านอื่นๆนะครับมีเรื่องที่จะต้องมีการ เร่งประเมินสถานการณ์จากเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นรวมไปถึงปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่จะต้องสะสางนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่แหลมฉบัง